ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันสอนมาแต่ละอย่างนี่อะไรเนี่ย เหมือนเขาบอกใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนี่นะครับ นีสักลาอีเนอะไรเนี่ย แล้วให้กูทบอีสักนากิเลเดบามเอโด ปุนอียา ลาเมียนบักโกโซโคเล ดาบุญชูกอยาดอหันเทดอดันโก ชิดิกาม แม่งคนเตือนกูเต็มเลยว่ามันยังไม่เหมาะสมกับคำที่เอาไปใช้กับคนที่ไม่สนิทอะไรมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็พอเดาเซนส์ออกนะครับ ว่าเด็กจังไรมันเป็นยังไงเวลากำสอนเนี่ยสิ่งนี้จริงๆอะผมอยากให้มันเก็บใส่ลังเก็บใส่อะไรมาก สิ่งที่ทำให้มีเพื่อนๆ FC ได้รู้จักเขามากขึ้นนะครับผมทวงบุญคุณแบบหน้าด้านเลยครับ วันนี้ผมแน็กผู้หน้าด้านแห่งการทวงบุญคุณครับ ทวงแต่ไกจินนั่นแหละ มันน่ารักนะครับ เอายังว่าเป็นน้องคนที่น่ารัก ผมจะเล่าความรู้สึกว่า อยากเจอกันมากนะครับ พูดแค่นี้แหละอยากเจอกันมากนะครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเจอกันไม่ได้นะครับ ใครที่เป็นบัก FC บักจินก็น่าจะทราบกันอยู่นะเบื้องลึกเบื้องหลังว่าจริงๆมันมีอะไรที่โหดร้ายขนาดไหนที่แบบ ที่อะไรเงี้ย ผมพูดแค่นี้ก็เหมือนเฉลยละอะ เอาให้คนเกลียดผมไปเลย ผมรู้สึกเหนื่อยละก็คือจะบอกว่า มันอยากมามากนะครับ แล้วผมก็กดดันกับคอมเมนต์ที่อยากให้มามากคือใจผมอะทำไมผมจะไม่อยากให้มาดูแต่ละอย่างที่ผมแบบก่อสร้างมันขึ้นมาดิเพื่อเด็กๆพวกเนี้ย ไม่จังใจเย็นนะครับผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เย็นๆคือ ผมก็รู้สึกว่า เราอยากให้น้องๆได้มา จินบอกขอแค่มาขอบคุณได้ไหม ได้สิผมเนี่ยรออย่างเดียวเลย ไม่ได้อยากให้มาขอบคุณอย่างเดียวด้วยกูอยากให้มึงมานอนค้าง นอนกับกูเลย นั่นแหละ ก็คือ มันน่ารักนะก็ได้เจอกัน มีความสุขมากที่มันเลื่อนการบินให้ผมทั้งทอมมี่แล้วผมบอกกูไหว้แล้วให้กูเจอเถอะ ผมจะพูดอะไรเป็นในๆตลอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆอ่านเกมพอออกเนี่ยทุกไลฟ์เนี่ยผมจะบอกหมดตลอดว่า ถ้าทำตัวน่ารักก็จะอยู่ได้นาน ถ้าไม่สร้างปัญหาอะไรก็จะอยู่ได้นาน ถ้าคุณจริงใจกับคนที่จริงใจกับคนดู คุณก็จะอยู่ได้นานนะครับ ผมมีอะไรลึกลับมากมายนะครับ จนมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ให้ผมคัดพวกคุณออกไปนะครับ ใครที่เป็น FC จินอยู่เนี่ย มันมีบางสิ่งมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ สั่งให้ผมคัดพวกคุณออกไปจากชีวิตซะ เพราะว่า พวกคุณมานู่นนี่ คุณรู้เปล่า ผมเลือกคัดอะไร ผมไม่ได้คัดพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พวกคุณไม่ได้ทำ อะไรผิดเลย พวกคุณไม่ได้รู้ อะไรเลย พวกคุณมีความรักให้น้องๆที่ผม ปั้นมันขึ้นมา พวกคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ผมไม่มีแบบสิทธิ์ หรือไม่มีความรู้สึกที่แบบ จะต้องคัดพวกคุณออกไปโดยที่แบบ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วชีวิตผมเกิดมา ผมรู้สึกว่าถ้าผมยังมีศักยภาพ อันนี้มันที่ผมพูดบ่อยมากเลยนะ ว่าถ้าให้ผมหยุดใช้ศักยภาพที่ผมมี ที่ผมไม่รู้ว่าศักยภาพของผมอ่ะ มันจะดันคนได้อีกนานแค่ไหน มันจะช่วยเหลือใครได้อีกนานเท่าไหร่อ่ะ ให้ผมตายดีกว่า ตายแบบ อยู่แบบนี้มันโหให้ผมตายหาดีกว่า ผมปั้นน้องผมขึ้นมา อยากมาขอบคุณที่บ้านเนี่ย บ้านผมอ่ะ ผมขอพาเพื่อน ผู้ชายมา ผมไม่เคยทำอะไรเกินเลยอยู่แล้วนะเพื่อน ผมเป็นคนดีพอผมมั่นใจ เนี่ย โคตรอยากให้เอาไปตรวจเลย ถ้าตรวจวันเวลาได้นะเพื่อนจะรู้เลยว่ามัน จะเป็นก่อนวันหนึ่งที่จะโดดเข้าห้องจริงนะครับ อันนี้มันเป็นตอนที่ผมใส่ชุดดำนะครับ แล้วก็เป็นซี่พี่สาวผมช่วยสอนภาษา อังกฤษนิดนึงก่อนโดดเข้าไป ผมเขียนบทนะครับ แต่อย่าลืมว่าผมใช้ใจเข้าไปเล่นด้วยนะครับ เพราะผมถามหน่อยว่าบทที่ผมเขียนให้จินเข้าไปอ่ะผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเกินขีดแหละ คนด่าผมเยอะแล้วแบบผมรู้สึกว่า มันก็ไม่รู้ผู้ชายอยู่ดีนะ การออกมาพูดอะไรที่มันเนี่ย แต่อย่างน้อยก็เอาผมก็ ด่ากันมาขนาดนี้แล้วเป็นคนเลวก็เป็นให้สุดไปเลยดีกว่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นตอนที่พยายามจะพูดกับหลายคนนะว่าแบบ I like to talk to Garmin like this. I miss Karaoke and the for more follow up. I have read a book. I have read a book in very 20 years old. I am cupid about to touch book and start reading. Reading, reading again. This is based on one touch to for translating. Most impression I want her to get. Energy, kinetic energy, EP kinetic. Force pressure static. Dynamic pressure ข้าม หาก่อน พูดอะไรไปละไม่เป็นไรครับผมพร้อมที่จะ ทำ ตามยถากรรมของผม ชาบูผมร้อนไหมเปล่าตอนเนี้ย ชาบูแสบชาบูพอดีแสบร้อน ผมรู้สึกว่าอะไรถ้าจะไปต่อได้นะผมยังรักนะครับผมยังรัก 100% เลยนะครับผมไม่ได้เป็นคนลืมคนง่ายนะครับ อย่าแซวผมด้วยนะไม่ใช่ผมไม่มีเสื้ออะไรใส่นะครับแต่ผมก็อยากใส่ก็เป็นความสุขของผมนะทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ผมรู้สึกว่า ทุกคนต้องมีโอกาสเท่ากัน ผม ไม่ได้คุยอะไรกันนะผมรู้สึกว่าถ้าอยากแฟร์ออกมาคุยเลยเพราะตอนนี้หลายคนเนี่ยก็ไม่ชอบตัวผมเยอะมากนะครับแล้วไม่ใช่ไม่ชอบตัวผมอย่างเดียว ไม่ชอบตัวเขาด้วยซึ่งเวลาต่อให้เรากลับมาทำงานกันเนี่ย มันไปไม่รอดครับมันไปรอดเนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้ามันเป็นโอกาสอะไรที่จริงจังนะเราไม่ได้คุยกันนะตอนนี้เราคุยกันน้อยมากไม่ได้คุยเลยนะครับตั้งแต่นั้น ก็คือถ้ามีโอกาสยังอยากทำงานเราจะเหลือกลุ่มคนที่รับเราได้ กลุ่มนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่ากลุ่มนึงนี่ก็ถอดใจไปแล้วแล้วก็ว่ากันถล่มไปแล้วตัวผมไม่ได้แคร์นะเพราะมันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นและตัวผมก็ต้องรับให้ได้ตัวเขาก็ต้องรับให้ได้ ถ้าคนสองคนยังอยากกลับมาเนี่ยมันต้องกลับมาด้วยความจริงใจที่ 100% ผม ต้องได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่บางทีเราอยากรู้ ผมไม่ผิดนะครับผมไม่ใช่พวกคุณทางบ้านพวกคุณทำตัวเหมือนผู้กำกับแทนผม ผมบอกเลยว่าคำว่าผู้กำกับมันเป็นแค่ข้อเบื้องต้นบางอย่างแต่จริงๆเนี่ยมันคือใช้ตัวผมเนี่ยใช้หัวใจของผมเข้าไปเล่น และก็อาจจะ ผิดเกมนิดเดียวเลยนะครับผิดเกมเดียวเลยนะครับเกมเดียวที่ผมรู้อะไรบางอย่างอยู่แล้วแต่ว่าตัวผมก็ตั้งใจว่า ไม่เป็นไรเราก็ทำความรักให้มันดีที่สุด ไม่เห็นต้องกลัวเลยอย่างน้อยมันก็มีความสุขระหว่างทางถึงระหว่างทางมันจะมีความทุกข์ผมจะย้อนไม่รู้ใครจำได้บ้างที่ผมบอกผมพร้อมจะหยุดหลายครั้งแล้วแต่ว่า ผมหยุดไม่ได้เพราะพวกคุณ หลายคนที่ส่ง จดหมายมาว่าเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรผมกลัวนะครับผมบอกเลยว่าผมกลัวว่าพวกคุณจะเป็นหนักขึ้นผมเลยหยุดไม่ได้นะครับแต่มันก็มีบางวันที่ผมหยุด หลายคนบอกว่าทำไมไม่เงียบไปเลยล่ะคุณคิดว่าถ้าผมเงียบอ่ะ มันจะเป็นยังไง พวกคุณไม่ได้สร้างให้ผมเงียบมานะ ผมไม่สามารถเงียบได้นะผมจะบอกให้ถ้าอยู่ดีๆเงียบสิ่งที่ผมจะโดนมันอาจจะเยอะมากกว่าเดิมหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบ ผมทำอะไรไม่ได้ผมพูดตรงๆ หลายอย่างอ่ะผมตลกมากเลยผมพูดต่อๆข้างๆเขาเลยนะครับพูดต่อหน้าพูดอ้อมเป็นการพูดอ้อมที่กระแทกตรงๆแต่พวกคุณ ยังไม่เข้าใจ ยังรักยังแบบไม่ช่วยกันปรับกับผม ยังเข้าใจว่าผมไปว่าคนอื่นว่าอะไรผมเป็นคนอดทนมากนะครับ ไม่รู้จะร้องไห้กี่ครั้งหลังกล้องจำไม่ได้ละ น่าจะมีคนที่แบบพอมีความคิดที่แบบ ไม่ได้เก่งมากแต่เข้าใจได้เวลาผมพูดถึงอะไรเพื่อนๆก็น่าจะรู้เอาจริงผมพูดถึงใครใช่ไหม แต่ผมอะ แย่ผมชอบเล่นกับความรู้สึกตัวเองนะครับผมชอบคิดว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น จิตใต้สำนึกมันเป็นความแค้นส่วนตัวมันเป็นการแข่งขันที่สูง ผมนึกว่าผมอะ จะปรับ mindset ความคิด ที่มันถูกปลูกฝังมาได้ระยะยาวนานนะครับในหลายๆเรื่อง แต่มันก็ปรับไม่ได้นะครับในหลายๆเรื่องแต่ผมเชื่อว่าอนาคตมันก็อาจจะยังปรับได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับ ถ้า สองคนจะยังไปต่อได้เนี่ยในเมื่อเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาคุยมาเป็นยิ่งกว่าเรียลลิตี้โชว์คือเรียลลิตี้รักเนี่ย ต้องเอาสองคน มายืนคุยกันเลยนะครับเพราะผมก็รำคาญการคุย หายว่าพอคำถามที่ไม่นี่ก็ไม่ตอบนะครับ มันสำคัญกับชีวิตผมนะครับ เพราะว่ามันสำคัญต่อการวางงานทั้งหน้าสำคัญต่ออาชีพที่เราอยากสร้างให้เขาอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ให้ผมก็ไม่รู้เหมือนเพื่อนๆเหมือนกันนะว่าเขาทำอะไรแต่คิดว่าให้เดาว่าคงว่าเขาน่าจะไปตั้ง เปิด นู่นนี่แบบเกี่ยวกับคง PKP อะไรแล้วพาน้องๆพาอะไรมาแล้วก็ ทำแล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มจะแตกขนานไปเรื่อยๆเนาะน่าจะประมาณนั้นคงเป็นงานที่เป็นความลับแล้วก็งานอะไรอีกมากมายอะไรเงี้ย เพื่อนๆไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันไหนที่เพื่อนๆรู้ผมก็รู้อันไหนที่ผมกวนตีนผมจะใช้คำว่าไม่บอกหรือบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆบอกทำไมแน็กกลับไปกลับมาเพราะผมยอมเขาไง เพราะเขา พูดแล้วผมมาตาผมก็ต้องสังเกตตลอดว่าถ้าเขาพูดแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งนี้เขาอยากให้เราเล่นไปทางนี้ด้วยเราก็จะเล่นไปด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในเมื่อวันหนึ่งที่มันเริ่มมาปุ๊บผมก็จะพยายามที่ผมย้ำเพื่อนๆว่าต่อไปเพื่อนๆจะเห็นอะไรที่จริงขึ้นจริงขึ้นจริงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมก็พยายามทำให้สุดละ แต่ถ้าสมมุติว่ามันต้องจริงจนเกินรับไม่ได้หรืออะไรก็ต้องเป็นตามนั้นแหละ แต่จริงๆมันมีอีกหลายเรื่องหลายเรื่องมาต่อ นีกามออินเยปโปอุนจิงอุปโปนนอปเปอร์อะไรวะ อันนี้ของกาว หาของให้จินก่อนมีครบทุกอันนะผมจำได้ว่าผมโดดเข้าไปกี่อันนะมีของจินตลอดจินเป็นเด็กที่จังไรมากเลยนะครับ ด่ามันไม่ได้จังไรมันน่ารักแต่จะบอกให้ว่าจินเป็นเด็กที่ ผมอธิบายมาให้ฟังว่า จินเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันชั่ว ต่ำช้าเร็วขนาดไหนนะเบื้องหลังนะ แต่สิ่งที่มันแบบมันน่ารักนะครับ มันเหนื่อยนะครับแต่มันเสียเวลาอยู่กับที่บ้านผม อยู่แบบเต็มใจอยู่แดกอะไรก็ได้ แล้วก็ มันไม่จำเป็นต้องลดตัวมารู้จักกับเพื่อนผมเลยนะครับกับทีมงานผมเนี่ยแต่ว่ามันแบบ มันน่ารักมาก พอมันรู้มันคงพอเดาได้อะว่าเวลาการ PK ของเราผมที่เข้าไปดันใครแต่ละคนนะ มันใช้เงินนะครับแล้วก็มันใช้ทีมงานนะครับ ใครเคยเห็นเบื้องหลังบ้างจริงๆผมไม่ค่อยอยากให้ใครลงเบื้องหลังเลยแต่ป้ากิฟเอ้ยไม่ใช่ป้าติ้งเนี่ยชอบไปถ่ายเบื้องหลังลงทำให้เห็นว่าหลังกล้องผมมาเวลาเข้าไปหาจินอ่ะมันเป็น10คนเลยมีใครเคยเห็นบ้างคนช่วยกันลองอ่านคอมเมนต์หน่อยเผื่อมีคนเห็นเบื้องหลังที่มันหลุดไปบ้าง เบื้องหลังที่ผมเข้าไปดันจินแต่ละครั้งอ่ะ มันเป็น10คนนะครับ กามินก็เช่นกันนะครับคนอื่นก็เช่นกันนะทุกคนที่ไม่ได้เข้าใจเนี่ยเข้ามาใหม่ๆเลยพูดว่าอะไรรู้ป่ะ มึงไม่ได้ลงทุนอะไรมึงไม่ได้อะไรแต่สิ่งสำคัญที่สุดแล้วพวกคุณลืมคิดด้วยว่าทีมงานที่วิ่งวิ่งนั่นน่ะเขาต้องได้ตังค์นะครับ และผมอะได้อะไรใน PK ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ได้มิตรภาพได้ความรักผมอะมันเป็นคนชอบสนุก ชอบสนุกที่เห็นเด็กคนนึงมีศักยภาพแล้วมันเติบโตได้แล้วมันมีคนรักแล้วมันจะได้เงินได้อะไรจากทางไหนน่ะนั่นน่ะคือความสุขของผมถึงผมจะต้องเสียเงิน นั่นน่ะผมมีความสุขมากนะครับ หลายคนใกล้ตัวผมที่สุดอะยังไม่รู้เลยว่าผม ต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างจินนี่มันขอบคุณผมอะ แม่งเอ้ยแม่งขอบคุณจนผมอยากถีบมันอะคือมันขอบคุณขอบคุณจะเดินขึ้นรถตู้อยู่แล้วแม่งทำซึ้งมันนึกว่าหนังเกาหลีแม่งเดินออกมาตรงที่มืดแล้วแบบ คือเข้าใจคนที่มันแบบ มันไหว้แล้วมันแบบ ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรขอบคุณเพราะมันคงนึกว่าผมรวยมากเลยแบบว่าจะไม่ได้ซื้อรถซื้ออะไรมาขอบคุณหมอมันยืนกับผมอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ชาลี กูก็แบบ ผมก็ขอบคุณเขาเหมือนกันเพราะว่ามันก็คือความสุขของผมเหมือนกัน แล้วก็ให้มันขึ้นรถไปเถอะ แล้วก็ไปส่งสนามบินด้วยนะครับไอ้จินผมได้ไปส่งมันที่สนามบินด้วยนะครับผม มันจะเดินเข้าไปไวทำไมวะ และความจังไรของมันนะมันอยู่ข้างในนั้นแล้วมันบอกผมผมก็พูดคำหยาบอะผมไม่นี่มันช่องผมผมพูดคำหยาบไม่ได้ไงแม่งบอกผมว่า ชาลี come here ผมก็ come here อะไรล่ะมันเข้าออกกันไม่ได้แล้วนึกออกปะ คือแบบโอ้ย เต็มเต็ม ใครได้ดูบ้างตลกจะตาย <laughs> <laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก เอาเป็นว่าผมบ่นอะไรวันนี้ก็ขอให้ผมตกนรกไปเลยนะครับ แล้วก็ เลิกติดตามผมกันไปเลยนะครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ